สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นมือวัน ที่6นะครับเดือนเมษายนพ.ศ. 2563ครับผม วันนี้แฟนเพจแฟนคลับเพิ่นบอกมาเบิ่งควายครับ เพิ่นว่าสิขายนะครับเพิ่นบอกมาเบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะเพิ่นว่าสิขายควายว่าซั่นครับ ขายแม่ลูกแล้วก็บักเถิกใหญ่หนึ่งเนาะครับเพิ่นว่า จังไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ นี่นะครับเพิ่นนอนอยู่ห่มนี่นะครับ เพิ่นว่าตัวเมียนี่โคมหนึ่งสามตัวท่านโคมหนึ่งสองตัวท่านนะครับผม เดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นยังไง โอ้ โอ้บักเถิกนี่ไง นี่อีหลีตัวนี้ครับ โอ้พานเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเถิกเด้อครับเด้อ โอ้นี่ ตัวแม่คอยคมเนาะครับเนาะ โอ้จะเป็นงด ควายธรรมดาเนาะครับเนาะ ควายบ้านๆเฮาธรรมดาครับผม นี่นะครับลูกคน นี่เลยนะครับลูกคน โอ้ตัวแม่หนึ่งโอ้ คือสีงามดีใช่ไหมตัวแม่ไหม ทึกหน่อยหรอครับเนี่ย ตัวนี้ โอ้ นะครับตัวน้อยสามตัวนี่เนาะครับเนาะ โอ้ หนึ่งสองสามสามตัว คมละสามตัวคือเพิ่นว่าตัวนี่ครับ เพิ่นมีตัวผู้เนาะครับเนาะเพิ่นนั่นอยู่ เพิ่นสำบายอยู่ครับ นั่นตัวลูกเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ตัวแม่ ตัวแม่เพิ่นแม่หนึ่งเนาะครับเนาะนี่ตัวแม่ โอ้ลูกน้อยอยู่นี่อีก มีลูกน้อยอยู่นี่ตัวหนึ่งครับ ผมว่าน้อยนะครับใหญ่เติบอยู่ โอ้ เถิกตัวนี่ครับตัวนี้ไหม โอ้เถิกน้อยนะครับเนาะหนุ่มน้อยเออ ปีน้อยๆเนี่ยครับแนวนี่ โอ้ เป็นห้วยเป็นห้องตัวครับ สาม แม่หนึ่งไม่ใช่เนาะ เนี่ยนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหาตัวนี้นะครับหกตัว โอ้คุณครับแม่หนึ่งโอ้ เพิ่นจะขายออกเบิดนะครับหกเจ็ดตัวนี่ หกเจ็ดตัวเพิ่นจะขายออกเบิดเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งถักไงก่อนครับ โอ้ ถักไงหัวจะได้2 ปีตัวครับนี่ อายุมันหลายนะครับเนาะทำนี่ ประมาณ2 ปีโอ้หวยห้องเขาเจ้าไหม โอ้ โอ้ถึกไง รุ่นๆอยู่ครับแต่ว่าจอยอยู่ ถึกรุ่นๆอยู่ครับโอ้ขาแข็งง่ายดีครับเนี่ย แต่ดู พ่อแม่เพิ่นจะเป็นตัวใดเนาะครับ เดี๋ยวไปถามรายละเอียดจากเพิ่นเนาะครับเนาะ ควายใหญ่ดีอยู่ครับ ก็สิประมาณ2 ปีนี่แหละครับนี่ก็ได้ ควายเต็มที่ประมาณ2 ปีแล้วครับเด้อ แต่เพิ่นอยากจ้อยเนาะครับเนาะ ควายจ้อยควายจ้อยครับ นี่ครับตัวถึกนะครับเนาะ เอาไปคุ้นด้วยกันครับนี่ มัน ควายยังจอยอยู่แต่ว่าได้2 ปีแล้วครับนี่ ทั้งหมดเพิ่นที่ขาย ทั้งหมดด้วยนะครับเนาะ เพิ่นว่าโคมหนึ่งสามตัวโคมหนึ่งสองตัวท่าน เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวแม่ตัวหนึ่งนะครับเนาะ ใจเย็นทีนิดนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวแม่ใหญ่มันอีกแม่หนึ่งนะครับ บ่ฮู้ว่าสิใหญ่ส่ำใด โอ้ใหญ่อยู่ครับแต่ว่ากระจ้อย คือว่านะครับเนาะควายเพิ่นอยู่นำ ตามไร่ตามนาให้จ้อยเนี่ยคือว่า เนี่ยครับแม่อีกแม่หนึ่ง เป็นควายบ้านๆควายอยู่ทงไฮ่ทงนานะครับเด้อ บ่เป็นควายที่เขาเจ้าขุนเนาะครับเนาะ ควายถืออยู่น้ำทงไฮ่ทงนา อันนี้หางพัวดีอยู่ครับแม่นี่ไหม เดี๋ยวจะไปถามรายละเอียดจากเพิ่นเบิ่งให้เด้อครับเด้อ แม่เพิ่นสมอีกไปก็ยังบ่ทันฮู้เนาะครับเนาะ เพราะเพิ่นต้นโตตัวแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ แม่พันธุ์เพิ่นนี่กัน พอๆกันครับ ความใหญ่ความสูงเนาะครับเนาะ แต่แม่นี่อยากหางลามเนี่ย หางเพิ่นอยากลามแน่เนาะครับเนาะ แม่นี่ ครับ <coughs> เดี๋ยวราคาจังไดเดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งให้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวไปถามเบิ่ง รายละเอียดจากคนอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เจ้าของควายเพิ่นอีกทีหนึ่ง ครับผมไปเบิ่งควายกับบ่คือดอกครับราคาสูงเดี่ยวอยู่ จังถ้าไปเบิ่งคอกไม้เนาะครับเนาะ รู้สึกว่าคอกนี่แพงแน่อยู่ครับผม ถ้าบอกไปแฟนเพจแฟนคลับก็คือสิตกใจอยู่เนาะครับ เพิ่นบอกขายไว้6ตัวแม่ลูก6ตัวครับ160,000ว่าท่าน แฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็จังโทรมาหาผมนะครับเด้อ โทรมาได้ครับ
ดอกเบี้ยมันดียิน
แต่ว่าผมว่าราคาสูงก็ผมบ่บอกราคาไปนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ